สวัสดีค่ะ ช่องยูมารุมฮักนะยูแล้วก็ช่องไมเลิฟเจเจห้าเก้าแปด Channel นะคะ วันนี้ได้ไปฟังข่าวมานะคะว่านะคะพรรครัฐบาลนะคะ จะอนุญาตให้คนสามารถพกพายาเสพติดได้นะคะ ไม่เกินสิบเม็ดเพราะไม่ถือว่าผิดกฎหมายเป็นคนเสพ ขนาดนะคะ ไม่ได้อนุญาตให้พกขนาดนี้นะคะ เวลามันเมามันยังโหสารพัดที่จะทำร้ายผู้อื่น ถ้าอนุญาตไปแก้ข้อกฎหมายพวกนี้นะคะโอ้โหคนในประเทศจะอยู่กันยังไง เอาสมองส่วนไหนคิดคะเอาสมองส่วนไหนคิด คิดให้เยอะๆหน่อยค่ะ ถ้าคิดไม่เป็นก็ไม่ต้องไปไอ้นี่แล้วนะคะ ให้คนอื่นเขาไปทำแทนเถอะ ถ้าคิดว่าไอ้คนที่เสพยาแล้วไม่ผิดกฎหมาย เป็นแค่เสพไม่ได้ขาย เป็นแค่เสพมันทำร้ายคนมากี่คนแล้ว หันไปดูสังคมไทยตัวเองด้วย อย่าเอาแต่ใจตัวเอง เอาแต่ใจคนที่อยากจะนะคะเสพเลย มันอันตรายสำหรับคนในสังคม คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ คิดให้เยอะๆหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ